Trend Setter
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Trend Setter รายการที่จะพาคุณไปสู่การเป็นผู้นำเทรนด์ แต่ก่อนจะเป็นผู้นำได้ ก็ต้องมาเลือกดูก่อนว่าเทรนด์ไหนเป็นเทรนด์ที่ดีน่าติดตามบ้างค่ะ และแน่นอนเราก็จะมาพร้อมกับ Trend Setter หนึ่งคนในช่วง Ring the Bell นะคะว่าเขาเนี่ยมีความเป็นตัวเอง และมีความเป็นผู้นำเทรนด์ที่น่าสนใจที่เราจะสามารถศึกษาวิธีคิดเขาจนวันหนึ่งเราจะสามารถเป็น Trend Setter แบบนี้ได้ยังไงบ้าง ถ้าคุณพร้อมแล้วไปเจอกับ Trend Setter เลยค่ะ ช่วง Ring the Bell โอ้โห จินตนาการแรงกล้าสุดๆ ขอต้อนรับแป้งโกะค่ะ
ดีค่ะ
Trendsetter ของเราในวันนี้สวยมากเลย เข้ามาคุยกันข้างในนะ ไป ถ้าพูดถึงเน็ตไอดอลที่ผันตัวเองมาเป็นศิลปินที่มีชื่อเสียง คงหนีไม่พ้นหญิงสาวน่ารักและเอ็นดูที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง ในฉายาสังคมออนไลน์ให้ฉายาเธอว่าสาวล้านวิว แป้งโกะจินตนดาลามกานนท์จากความชื่นชอบในงานศิลปะตั้งแต่วัยเด็ก ผลักดันที่เธอไปเรียนต่อเมืองนอกด้านศิลปะโดยเฉพาะ เธอจึงใช้ช่องทางออนไลน์เปิดบล็อกเขียนเล่าเรื่องราวบอกเล่าสารทุกข์สุขดิบผ่านโลกไซเบอร์ หวังให้ครอบครัวสบายใจค่ะ แต่กลายเป็นที่รู้จักของคนในสังคมออนไลน์ซะ จนมีคนอ่านและก็ชื่นชอบบล็อกของแป้งโกะพอสมควร หลังจากที่กลับมา thai เธอก็เลยจับพลัดจับผลูได้เล่น MV เพลงเบาๆ และทางค่ายเพลงก็ทราบว่าเฮ้ยเธอน่ารักจังเลย มีความสามารถในการร้องเพลง ก็เลยพูดคุยทาบทามให้เธอเป็นนักร้องในค่ายเพลงค่ะ แต่ด้วยความขี้อายไม่ค่อยมั่นใจความสามารถตัวเองของแป้งโกะก็เลยทำวิจัยเล็กๆ ด้วยการอัดคลิปเพลงลง YouTube เช็คเรตติ้งตัวเองเบาๆ สักทีนึง ความสำเร็จท่วมท้น จนมีคนกดชม คลิปร้องเพลงน่ารักของเธอถึง 1 ล้านครั้ง ตกกระจายทีเดียวทำเอาสาวแป้งโกะปิด channel เธอลง ก่อนจะเกิดการเรียกร้องของผู้ชมจนต้องตั้งสติหายอายเมื่อไหร่เปิด channel อีกทีนึง พอพูดถึงแป้งโกะเนี่ย คนก็จะบอกว่าเธอเป็นหญิงสาวล้านวิวที่ครีเอทีฟและน่ารักอะ ฉันนั่งเลยนะคะ ดีใจมากที่วันนี้รายการ Trend Setter ชวนแป้งโกะมาได้ เพราะว่าตอนนี้แป้งโกะแบบคิวทองมาก แล้วต้องบอกว่าเป็นคนแรก ๆ ที่โด่งดังมากใน Instagram แม้แบบต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ยังไม่ได้อยู่เบื้องหน้าเลย แต่คนก็ follow Instagram แบบ 400,000 500,000 จนตอนนี้ 600,000 กว่า เยอะมาก ช่วยเล่าถึงตัวเองหน่อยได้ไหมอะจากเน็ตไอดอลตอนนี้เป็น Trendsetter แล้ว
มันก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะก็เป็นคำที่ดีที่คนแบบว่าเรียกเรา มันก็เป็นแบบว่าเออเป็นแง่บวกอะไรเงี้ย
รู้สึกน่ารักดีโอเคคนมาตาม
เออใช่
แรกสุดเนี่ย เหมือนจะไม่ได้เริ่มจากการแบบว่าถ่ายภาพสวยๆโพสต์ลง Instagram อย่างเดียว
อือหือค่ะ
แต่ว่าเรามีคลิปวิดีโอลง YouTube ด้วยนี่ใช่ป่ะ
ใช่ค่ะก็คือจริงๆถ้าเท้าความไปไกลมากคือเมื่อก่อนเนี่ยคือแป้งอะไม่ได้เหมือนกับว่ากลับมาทางนี้เลยด้วยซ้ำอะไรเงี้ยคือจะไปทางทำพวกกราฟิกวาดรูปออกแบบอะไรพวกนี้มากกว่าใช่ค่ะเพราะว่าเรียนเป็นออกแบบนิเทศศิลป์มาอะไรเงี้ยค่ะ
เป็นเด็กติด art แล้วไปไงมาไงอยู่ดีๆแบบถึงมาอยู่ในเบื้องหน้าได้อะไรอย่างนี้
แรกเริ่มเนี่ยคือไปเล่น MV Singular ก่อน
ค่ะ
คือก่อนหน้านี้ก็จะมีคนเหมือนกับว่าแบบโพสต์รูปเราในอินเทอร์เน็ตบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนกับว่าพี่ผู้กำกับ MV เนี่ยชื่อพี่ต้นเขาก็ไปเห็นรูปแล้วก็แบบ เอออยากลองให้มาเล่น
เฮ้ยน้องคนนี้น่ารัก
MV ดูแต่เขากลัวเขาไม่มั่นใจว่าตัวจริงจะเหมือนในรูปหรือเปล่า
กลัวเดี๋ยวแบบ
ขอเจอดูหน้า
ผ่าน Photoshop หรือเปล่า Beauty Plus
อะไรอย่างนี้ ขอดูหน้าก่อนอะไรเงี้ยใช่แล้วเสร็จแล้วโอเคก็ไปเล่น MV เพลงเบาๆอะค่ะแล้วเพลงนี้ก็เกิดโด่งดังขึ้นมา
อ่าฮะ
คิดถึงฉันสักครั้งเมื่อไม่ได้คิดถึงใคร ทำตัวตามสบายถ้าเจอกันในความฝัน มีเวลาดีๆก็บอกให้ฉันได้ฟังไม่มากเกินไปกว่านั้น เคยรักกันเบาๆ
หลังจากนั้นจุดเริ่มต้นของการเป็นนักร้องคืออะไร
ก็จุดเริ่มต้นก็คือโอเคพอทำเรียนจบทำ thesis จบทุกอย่างก็กลับไปคุยอีกทีหนึ่งแล้วก็ได้เริ่มทำซิงเกิลแรกเลยชื่อโปสการ์ดค่ะ
ค่ะ
ทางค่ายก็บอกว่าเอออยากให้ลองแต่งเองดูอะไรอย่างเงี้ย
ให้แต่งเองด้วย
ใช่เราก็ไม่เคยแต่งเพลงเลยแต่ว่าสุดท้ายมันก็ออกมาโอเคนะคะ
แล้วทำไงอ่ะคือเราแบบต้องเล่นกีตาร์แต่งเพลงอะไรอย่างนี้ หมดเลยเหรอ
คืออันเนี้ยมีเหมือนกับว่าพี่ที่พี่ฟันซึ่งเป็นโปรดิวเซอร์เนี่ยเขาก็เหมือนกับว่าเล่นลองเล่นกีตาร์มาหลายๆคอร์ดอะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราลองทำเมโลดี้ดูแล้วเขาก็อัดเก็บไว้แล้วเขาไปเรียบเรียงเป็นเมโลดี้ขึ้นมาแล้วก็
เสี่ยงมากอะ
ให้เราเขียนเนื้อ
อืม
ใช่ให้เราเขียนเนื้อที่แบบเออเป็นตัวของตัวเองดูอะไรเงี้ยค่ะก็เลยเขียนเกี่ยวกับแบบสิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งชอบเดินทางชอบโปสการ์ดชอบอะไรอย่างเงี้ยก็เลยลองเอามาแตกไอเดียเป็นเพลงดู
อืมอืม เรียบเรียง ก็เลยเป็นเพลงโปสการ์ดซึ่งเป็นเพลงแรก
อากาศดีๆนั่งมองดูดอกไม้ กลิ่นกาแฟตอนบ่ายปล่อยเวลาไป ช้าๆได้มองดูเมฆกลมๆลิวลม ที่พัดมาอยาก
ตอนนั้นที่แป้งโกะโพสต์แบบเป็น trendsetter คนแรกๆเลยแหละที่โพสต์แล้วแบบร้องเพลง cover ตอนนี้มันเยอะมาก
ค่ะ
แล้วหลายๆคนเนี่ยก็จะต้องบอกว่าดูแลวน่าเป็นห่วงมากเพราะว่าเขาอยากดังแบบดังข้ามคืนอะแต่ก็เป็นการเรียกเรตติ้งตัวเองในทางแปลกๆบ้าง
ใช่
เรามองแล้วรู้สึกไงบ้างอะ
คือแป้งรู้สึกว่าบางทีแบบพวกพื้นที่ใน YouTube Instagram หรือพวก Social Cam อะไรอย่างเงี้ยนะคะคือจริงๆเราจะโพสต์อะไรก็ได้แหละ แต่ว่าแป้งรู้สึกว่า ถ้าเราอยากสมมติอยากมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยค่ะ
อืม
และชื่อเสียงที่มันจะอยู่ได้นานคือชื่อเสียงจากพวกความสามารถไอเดียหรือว่าอะไรที่มันแบบว่า ดีๆอ่ะสมมติว่าบางคนอ่ะแป้งเคยเห็นบางคนอาจจะไม่ได้
อืมอืม
ร้องเพลงเก่งหรือว่าบางคนก็ไม่ได้เหมือนกับว่าเฮ้ยแบบโอ้โหสวยมาก แต่ว่าเขามานั่งทำรายการแบบว่าท่องเที่ยวใน YouTube ก็มีนะคะ แล้วก็บางคนก็มาทำพวก DIY หรือว่าแบบบางคนแบบว่าเต้นหรืออะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นความสามารถของเราจริงๆ
อืม
ที่มันจะทำให้เราเหมือนกับอยู่ตรงนี้ได้จริงๆเนี่ยเขาก็มีชื่อเสียงขึ้นมาได้อะไรเงี้ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่า
อืม อืม
วับวับแวมแวมหรืออะไรเงี้ยเพราะว่าแป้งเชื่อว่าแบบเนี้ยใครๆก็ทำได้นึกออกไหมคะแล้วสมมติว่าวันหนึ่งเราทำปุ๊บแล้วพรุ่งนี้มีคนที่อาจจะแบบว่าเซ็กซี่กว่าหรืออะไรขึ้นมาคนก็ลืมเราไปละอะไรอย่างเงี้ย
อืม ค่ะ พูดถึงแป้งโกะแล้วนะคะต้องบอกว่าแป้งโกะเองเป็น trendsetter อยากได้ยินว่ามีไอดอลในใจก่อนที่เราจะมาเป็นแป้งโกะวันนี้ไหม
อืม คือจริงๆแป้งเป็นคนที่ไม่ได้มีต้นแบบเยอะมาก ถ้าเป็นศิลปินแป้งชอบที่สุดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ชื่อ Damien Rice ค่ะ
อืม
คือเพลงเขาจะค่อนข้าง dark นิดนึงอ่ะจะมันไม่เชิง alternative แต่ว่าก็จะมี folk มีแบบกึ่งๆบางทีก็มีร็อกบ้าง มีอะไรอย่างงี้บ้าง ซึ่งก็จะค่อนข้างอินดี้นิดนึง
พูดถึงแอปพลิเคชันกันบ้างดีกว่า เพราะว่าเขาเป็นสาวติสมาก เขาจะต้องมีแอปพลิเคชันเด็ดๆ ที่ทำให้แบบรูปออกมาดูเป็นสไตล์เขาหรือมีแอปอย่างอื่นแนะนำเลยสิคะ
แอปที่แป้งใช้แต่งรูปก็จะใช้ VSCO ใช่ ซึ่งมันก็เชื่อว่า
ตอนนี้กำลังฮิตเลยอะทำไมทุกคนใช้ VSCO หมดเลยอะ
คนน่าจะใช้ใช่แป้งเองก็ได้ใช้มาเป็นปีแล้วค่ะ ก็จะเป็นเพื่อนๆแนะนำมาอีกทีนึง
มันต่างจากแอปแต่งรูปอื่นยังไงอะฟิลเตอร์มันก็ดูคล้ายกันมากเลยอะ
คือหลักๆแป้งก็ว่าเวลามันแต่งรูปให้คล้ายๆฟิล์มอะไรเงี้ยใส่ grain ใส่ที่มันเป็นแบบเป็นจุดๆหรือว่าแต่งรูปมันค่อนข้างจะคล้ายที่สุดละตั้งแต่ใช้มาคือเมื่อก่อนมีแอปเยอะมากอะไรเงี้ยค่ะก็มีแบบว่าหลักๆจะมีใช้อยู่3-4แอปแต่ตอนนี้ก็มาใช้ VSCO เป็นหลักละ
นี่โอเค ใครที่อยาก่แต่งได้ออกมาสไตล์แบบเขาเรียกว่าสีแนวแบบยังไงอะคลาสสิกคลาสสิกเหรอ
ใช มันก็
แนวโทนสีที่ชอบโพสต์ในโซเชียล
บอกไม่ถูกอะคือแป้งเองถ้าดูก็โทนสีก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันไปนะคะก็
จะดูมีความแบบอ่อนนุ่ม
แนว อ่าใช่อาจจะแนวฟรุงฟริงก็ไม่ใช่แนวเออแต่มันดูหนาวๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
หนาวหนาว โอเค ลองไปfollow Instagram เธอได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆดูว่าแอปพลิเคชันอย่าง VSCO ที่ได้แนะนำไปเนี่ย ปรับยังไงให้ได้เป็นสไตล์แป้งโกะค่ะ หลายคนที่แบบติดตามไม่ว่าจะเป็น Net Idol Trendsetter หรือเป็น Celebrity ก็ตามเขาชอบคิดว่าชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบ ชีวิตแบบสวยงามเลิศหรูมาได้ง่ายๆ
อือหือ
ชีวิตแป้งโกะมีอุปสรรคบ้างปะ
มีค่ะแต่ว่าเออเราก็หาทางผ่านมันไปได้ทุกครั้งอะไรเงี้ยค่ะอาจจะเป็นหัวเพราะว่าแบบบางทีแป้งรู้สึกว่าแบบเออเราไม่ต้องไปคิดมากหรือไปจมอยู่กับอุปสรรคก็ได้แป้งเชื่อว่าแบบมันมีทางออกเสมออะไม่ทางซ้ายก็ทางขวาเนอะสักทางนึงอะไรเงี้ยดังนั้นก็เลยแบบเออดูเหมือนแบบเราโอเคกับทุกอย่างเพราะแป้งรู้สึกว่าแป้งก็ยอมรับเป็นคนที่ยอมรับความจริงได้ประมาณนึงอะค่ะเวลาเจออุปสรรคอะไร
จมปลักมันมาก อืม สุดท้ายฝากข้อคิดให้กับน้องๆที่ อยากจะให้เขามีจุดเปลี่ยน แล้วสักวันหนึ่งเขาจะสามารถมาเป็น trendsetter ในแบบของตัวเขาเองได้บ้าง
อื ม ค่ะแป้งก็รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แบบมันมีเทรนด์มีอะไรให้เราตามเยอะมีกระแสนู่นนี่บางคนก็อาจจะ
ตลอดเลย
งงว่าแบบเฮ้ยตัวเองชอบอะไรอะไรเงี้ยแป้งรู้สึกว่าแบบค้นหาไปเรื่อยๆอย่าไปคิดว่าแบบเฮ้ยอย่างนี้ไม่เท่ไม่ทำอย่างนี้ไม่เอาฉันอาจจะไม่ชอบก็ได้ลองทำทุกๆอย่างอย่างที่บอกว่าเราก็ผ่านยุคเจล็อกผ่านยุคอะไรอย่างนี้มานะแป้งรู้สึกว่าทุกๆอย่างที่มันผ่านมันจะหล่อหลอมให้เราเป็นตัวเราในที่สุดใช่แล้วพอถึงเวลานึงเราก็อาจจะช้าหรือเร็วก็ได้แต่เราก็จะค้นพบว่าสิ่งที่ตัวเองชอบจริงๆมันคืออะไร
เป็นตัวเรา นี่ขอบคุณแป้งโกะมากนะคะ แต่ว่าในวันนี้เรามีของที่ระลึกมาด้วยทาดานี่หมอนหน้าแป้งโกะค่ะ
เหมือนมากเลยอ่ะ ขอบคุณค่ะ
ให้นะคะขอบคุณของที่ระลึกจากบ้านสกรีนด้วยค่ะ มีใบเดียวในโลกเลยนะเนี่ย ได้แรงบันดาลใจดีๆจากสาวสวยที่เป็น trendsetter คนนี้แล้วนะคะ ช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ มาติดตามช่วง C Gadget
Trend Setter Trend Setter.
และมาถึงช่วงงานถนัดซีนะคะกับช่วง C Gadget ค่ะ ของที่ซีจะรีวิวในวันนี้ก็ไม่ใช่ของใหม่หรอกค่ะ ก็เป็นของที่ดูแล art เหมาะกับ character ของ Ring the Bell นะคะที่แขกรับเชิญเราที่มีความเป็น trendsetter เนี่ยดูเขาติดๆทำให้ซีคิดถึงอุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ เราลองมาดูวิธีการใช้งานรวมไปถึงความน่าสนใจของการมี Bamboo Pad ช่วง C Gadget C Gadget ในตอนนี้พาคุณมาดูวงการการออกแบบบ้างดีกว่า ใครที่อยู่ในแวดวงการออกแบบหรือ Graphic Design น่าจะคุ้นชื่อกับ Wacom อยู่แล้วล่ะ เพราะว่าเขาดังเรื่องกระดาน และก็ปากกาดิจิตอลสำหรับใช้งานด้านการออกแบบใช่ป่ะ ซึ่งมันจะสะดวกกว่าการใช้เมาส์มากเลย ตัวนี้คือ Bamboo Pad ซีว่ามันเป็นรุ่นเล็ก คือขนาดมันก็เล็กลง ฟังก์ชันก็น้อยลง แลกกับราคาเบาลง การใช้งานเป็นแบบไร้สายคือ Mac หรือ Windows ก็ใช้ได้ แต่คุณต้องดึงตัวรับสัญญาณจากรังถ่านตึ้งขึ้นมา เสียบกับ USB ของคอมพิวเตอร์ถึงจะใช้ได้ แบตเตอรี่ใช้ถ่านขนาด 3A 2 ก้อน จุดเด่นรุ่นนี้คือมี stylus ดิจิตอลที่ไวต่อแรงกด ตรวจจับน้ำหนักมือได้ถึง 512 ระดับ จึงช่วยเพิ่มบันทึกสเก็ตรูปหรือเขียนข้อความที่มีน้ำหนักเบาใกล้เคียงกับลายมือจริงได้ด้วยค่ะ ต่อจากนั้นการแปลงเป็นไฟล์หรือว่าเอกสารดิจิตอลก็ง่าย ปากกาของตัว Bamboo Pad เนี่ยเหมือนสไตล์ Galaxy Note เลยอะค่ะ คือมันจะซ่อนไว้หลังเครื่องแล้วก็ดึงปื๊ดออกมาใช้งาน ต่างจาก Wacom รุ่นใหญ่คือต้องใส่ถ่านถึงจะใช้ได้ใช่ปะการใช้งานต้องบอกว่าแม่นยำแล้วก็ลื่นไหลใช้ได้เลยค่ะ ขนาดปากกาพอดีมือ ช่วงที่เริ่มใช้งานแรกๆ ใครที่ยังใช้งานไม่ชิน ก็เข้าไปปรับการตั้งค่าให้เข้ากับการใช้งานคุณหน่อย ไม่ว่าจะเป็นความเร็วในการเลื่อน ความแข็งหัวปากกา เอาอ่อนเอาแข็งขนาดไหนปรับได้หมด ตัวแอปที่รองรับการใช้งานก็มีตั้งแต่ Photoshop และก็แอปวาดรูปอื่นๆ ข้อเสียก็คือมันมีขนาดเล็กก็เลยทำให้พื้นที่ในการทำงานเนี่ยน้อยตามไปด้วย แล้วก็ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งค่ะ ไม่มีระบบตรวจจับฝ่ามือ เวลาวางมือเขียนเนี่ย คือมันก็จะไม่สามารถทำงานได้ลื่นไหล นอกจากใช้เป็นกระดานขีดขีดเขียนเขียนวาดภาพตัว stylus สามารถใช้งานในรูปแบบอื่นๆได้ด้วย 1. ใช้งานแทนเมาส์ ใครถนัดการใช้งานแบบจิ้มจอ Bamboo Pad ก็เป็น Trackpad เหมือนกับสั่งงานคอมพิวเตอร์ได้แทนเมาส์ค่ะ โอเคซีว่าดีในระดับราคาที่เหมาะสมกับตัวฟังก์ชัน ถึงฟังก์ชันจะจำกัดไม่เหมือนรุ่นโปรไปซะหน่อย แต่ถ้าเทียบกับราคาแล้วก็ซีว่าดีนะ และอีกหนึ่งช่วงที่ซีชื่นชอบมาก ๆ ก็คือ Mobile Reporter ช่วงนี้คุณต้องจับตาดูให้ดี เพราะอาจจะมีนักข่าวมือถือที่มาโด่งดังบนโลกแห่งความเป็นจริงได้ ไม่ยากเลยทีเดียวค่ะ ไปดูกันค่ะ กับตอนนี้ที่เขาจะบุกตะลุยว่าฝรั่งมาเมืองไทยเนี่ยเขาจะไปไหนกัน เขาจะไปทำอะไรกัน และเขามีความคิดยังไงบ้าง Mobile Reporter ออกกล้อง ช่วง Mobile Reporter
Mobile Reporter Mobile Reporter
Mobile Reporter
Reporter สวัสดีค่ะ ต้องขออนุญาตที่สวัสดีมือเดียวเพราะว่าเราใช้ไม้เซลฟี่อยู่อีกมือหนึ่ง อยู่กับพวกเรา Mobile Reporter ที่นี่ถนนข้าวสาร
ใช่แล้วค่ะ วันนี้นะคะ เรายังคงตอกย้ำอยู่ว่าใครก็เป็น reporter ได้นะคะเหมือนพวกเรานี่แหละเป็นทีมงานอยู่หลังกล้องใครจะรู้ว่าวันนี้จะลุกขึ้นมาเป็น reporter หนึ่งสัปดาห์แต่วันนี้มีภารกิจการอะไรคะ
วันนี้นะฮะเราจะมาเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยกัน
ใช่
ที่นี่ถนนข้าวสาร
โอเคถ้าพร้อมแล้ว ลุย
ขึ้นโต๊ะจีนพร้อมปฏิบัติ 1 2 3ข้าวสารเนี่ยถ้าเทียบกับคนไทยอ่ะคนไทยจะมองว่าถนนข้าวสารเป็นถนนที่แบบเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของฝรั่ง
ขายข้าวสารไหม
ไม่มีขายข้าวสาร
แล้วคนต่างชาติชอบอะไรบ้างอ่ะพี่ข้าวสาร
ชาวต่างชาติที่นี่ใช่ไหมนางชอบเกสต์เฮาส์ราคาถูกมันไม่ได้แพงเวอร์ขนาดแบบว่าโอ้โหโขกราคาแบบฝรั่งอะไรเงี้ย
แบบหัวหินพัทยา
สถานที่ท่องเที่ยว
สถานที่เที่ยวมีอะไรคะ
ก็แบบเนี่ยเห็นไหมข้างๆก็จะแบบมีร้าน
คือสถานบันเทิง
ขายเสื้อผ้าขายรองเท้าขายกระเป๋าขายทุกอย่างนี่ร้านนวดร้านนวดเห็นไหมอ่ะเราหมุนไปให้ดูร้านนวดนิดนึงระวังมอเตอร์ไซค์ลูกเห็นไหม
ร้านนวด เขาขายมอเตอร์ไซค์ด้วยเหรอที่เนี้ย
ไม่เขามีมอเตอร์ไซค์วิ่งมาเห็นไหมข้างหลังเราเนี่ยก็คือร้านนวดซึ่งเป็นร้านนวดที่ฝรั่งชอบมานวดมากราคาก็แบบไม่แพงคือหลักร้อย
ไม่ขายโอเค อุ้ยพูดแล้วอยากนวดมาก
หลักร้อยก็สามารถนวดได้แล้ว
นวดเกสต์เฮาส์สถานบันเทิงแล้วอะไรอีกอาหารมีไหมอาหารอะไรเด็ดๆผัดไทย
อาหารมีผัดไทย เนี่ยฝรั่งชอบมากก็จะแบบเป็นแบบไทยร้านที่แบบขายแบบหลายๆหลายๆอย่างคือมีผัดไทยมีผัดมาม่ามีผัดอะไรเงี้ยเลือกได้แบบใส่ไข่ใส่หมูใส่ไก่ และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านผัดไทยพี่ตุ๊กนะฮะ
ใช่หรือว่าจะเรียกว่าเจ๊ตุ๊กก็ได้นะคะป้าตุ๊ก
พี่ตุ๊กสวัสดีค่ะ ไหนแบบขายดีสุด เส้นเล็ก
ไอ้ยา ใส่เลย
ใส่ทุกอย่างแล้วก็แบบใส่ไป
คือแบบว่าเขาจะรสชาติกลมกล่อมแล้วก็ คือดีอ่ะคือดีไม่แปลกใจที่ฝรั่งชอบกิน
ไม่อยู่นี่ ไม่อยู่นี่
ผัดไทย Delicious You can try เย้ได้แล้วหนึ่งตัวชิมแล้ว It's hot นะ
The pad thai is very good. Thank you. อะไรเงี้ย
คือแต่อยากรู้อย่างนึงอะ แมลงทอดเมื่อกี้เดินผ่านมาฝรั่งกินปะ
กิน
ใช่เหรอ
กินเพราะว่าเชื่อไหมมีเยอะขนาดว่าเป็นร้านที่แบบขายหลาย ๆ แมลงรวมกัน
อะไรคะ
พี่บีค่ะ พี่บ
พี่บี ีขายแมลงทอด
รุ่งเรืองค่ะ โอเค
ชาวต่างชาติให้การตอบรับไหมคะ
ดีมาก
อะไรขายดีสุดคะพี่
แมงป่องค่ะแมงป่อง คือเอาจริง ๆ เอาแบบความรู้สึกหนูเลยนะ แมงป่องมันแบบมันดูเป็นอะไรที่กินไม่ได้อ่ะพี่บี
ดูกินยากดูกินยาก
เพราะว่า มันมียาในเนี้ยเขาบอกว่ากินแล้วมันปึงปังก็เลยขาย
ในไหนในไหนในไหน ในตัว
แต่ว่าวันนี้เราจะมาท้าพิสูจน์ชาวต่างชาติกันในส่วนของรถด่วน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 
เราจะพาให้ฝรั่งกินรถด่วน
ใช่แล้วถ้าพร้อมแล้วลุย
This one? Yes, it's okay. Yes. Yeah. What is?
แล้วก็ฝรั่งให้ความสนใจมากแรกๆอาจจะกลัวๆกล้าๆไม่กล้ากินแต่ว่าถ้าลองได้กินแล้วรับรองก็จะติดอกติดใจ
You eat with me.
No way.
<laughs> นางไม่ยอมกินกับฉันน่ะ
ฝรั่งสองคนนี้จะน่ากินหรือเปล่า
พี่บีเก็บอันนี้ให้หนูอันนึง I choose one. One three. Yeah. Not bad. You try one, I try one. และแล้วภารกิจของเราในการตะลุยข้าวสารก็สำเร็จทุกๆอย่าง การเป็น reporter ของคุณสามารถเป็นได้ทุกคนเพียงแค่คุณมีโทรศัพท์เครื่องเดียวคุณก็สามารถรายงานข่าวต่างๆเหมือนพวกเราได้
Mobile Reporter ใครก็เป็นได้ถ้าคุณลงมือทำเจอกันเสาร์หน้านะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
Trend Setter Trend Setter
Trend Update หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับเค้กแบบชิ้นๆ เวลาทานก็ตักใส่จานตักใส่จาน เค้กแบบนี้ไม่ค่อยสะดวกเวลาทานละค่ะ ถ้าไม่มีช้อนส้อมก็ลำบากหน่อย แถมสาวๆ ยังกลัวอ้วนทานมากไม่ได้ วันนี้ช่วง Trend Update จะพาไปรู้จักกับเค้กแนวใหม่ ที่กำลังเป็นกระแสอยู่บนโลกโซเชียลชื่อร้านว่า Pop Me Up ย่านเอกมัย เค้กนี้มีชื่อว่าเค้กป๊อปถือว่าเป็นร้านแรกของประเทศไทยเลยนะ ที่จับเอาแนวคิดเค้กกับอมยิ้ม <coughs> คุณฟังไม่ผิด เอาเค้กกับเอาอมยิ้มมารวมกัน โอ้ลงตัวจ้า เขาจับเอาเค้กเนื้อนุ่ม พอดีคำปั้นเป็นรูป และตกแต่งเคลือบน้ำตาล ออกมาเป็นการ์ตูนคิคุเชียวจนหลายคนเห็นแล้วไม่กล้ากินเลยค่ะ มัวแต่ถ่ายรูปจนวางชืดอย่างนั้นแหละ มันน่ารักอ่ะ ตัวการ์ตูนมีให้เลือกมากมายไม่ว่าจะเป็นของใช้ตัวการ์ตูนที่สำคัญ ถ้าคุณอยากออกแบบเค้กด้วยตัวเอง ก็ทำได้ จะกินเองหรือเป็นของขวัญเก๋ๆน่ารัก เรียกว่าใส่แค่ความคิดสร้างสรรค์ก็ทำให้ร้านป๊อปมิยาเป็นที่รู้จักอย่างรวดเร็ว บวกกับกระแสโซเชียลที่ใครมาร้านนี้ต้องถ่ายรูปแชร์บน Facebook Instagram ก็จะช่วยคนสนใจมากขึ้น ลองไปฟังแนวคิดทางร้านกันดีกว่าค่ะ
จุดเด่นของเค้กป๊อปเลยก็คือ มันจะเป็นตัวเค้กบวกกับ lollipop stick นะคะ ก็คือเป็นเค้กเสียบไม้ อันนี้ก็คือจะเป็นความแปลกใหม่เข้ามาในเมืองไทยอะค่ะ เพราะว่าปกติก่อนหน้านี้ก็คือจะเป็นเค้กปอนด์แล้วก็ถัดมาจะเป็นคัพเค้ก แล้วตอนนี้ก็คือจะเป็นเค้กป๊อปอะค่ะ เรื่องรสชาติด้านในเนื้อ butter cake ก็จะมีเป็น รสวานิลา สตรอเบอรี่ แล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำเป็นพวก green tea หรือว่า red velvet อะไรอย่างนี้ก็ได้หมด ความเป็นไฮไลท์ของร้านก็คือจะเป็นการที่ลูกค้าสามารถ customize แบบได้มากกว่า สั่งล่วงหน้า 3 วัน แล้วก็เลือกแบบที่ต้องการ แล้วก็มารับค่ะ
คุณผู้ชมคะถึงแม้จะเป็นรายการที่สั้นๆแบบนี้นะคะ แต่หวังว่าคุณผู้ชมจะได้รับแนวความคิดจากการนำเสนอที่เป็นคอนเซปต์ของรายการ Trend Setter ก็คืออยากให้คุณสามารถมีแรงบันดาลใจและก็เป็นผู้นำเทรนด์ได้ในแบบของ Trend Setter ค่ะ และกลับมาติดตามรายการ Trend Setter ทุกวันเสาร์ 11:30 น.ถึงเที่ยง ครึ่งชั่วโมงดีๆแบบนี้ค่ะ แล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณชุดสวยๆจากร้าน Sequin and Suede ขอขอบคุณ Property Perfect นะคะ โดยทางโครงการ Perfect Place เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำค่ะ และกลับมาติดตามรายการเราได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมไปทักทายในออนไลน์นะ